สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหนุ่มค้ารถเก่านะครับ Facebook หนุ่มเบาๆครับผม วันนี้มารีวิว มาสด้า ไฟเตอร์ ปี ศูนย์ห้า นะครับ ตัวนี้เป็นเปิดแคปได้นะครับ ฮะ หน้าเดิมๆเลยครับ ตัวนี้ อ่าลืมบอกอย่างฮะ รถคันนี้มือเดียวป้ายแดงนะครับ คันนี้ มือเดียวป้ายแดงครับผม และอยากดู อยากให้ดูฮะ อยากให้ดูห้องเครื่องมากเลย เนี่ย สวยฮะ อย่างกับชุบทองนะฮะ ใหม่มากครับ เนี่ยหน้าเดิมๆครับผม เนี่ย ถ้าหาแบบใหม่วันนี้น่าจะต้องย้อนเวลาไปซื้อป้ายแดงนะฮะ จริง ดูฮะ น็อตเนิร์ดนี่แต้มหัวยังอยู่เลยนะครับ อยู่จางๆอยู่เลยนะฮะ นะฮะ เครื่องสวยมากครับ นะฮะ ตะการตาครับ บางทั้งคันครับผม สีเดิมทั้งคันครับคันนี้ ฮะ สีเดิมทั้งคันครับผม ยางเต็มครับผม
พี่น้องไทยคือใครอ่ะ
นะฮะ เป็นตัวเปิดแคปนะครับ
ไงเนี่ยเราไม่
ภายในเต็มครับผม ภายในเต็มร้อยครับ วิทยุใช้ได้ครับ วิทยุโรงงานเลยครับ
ครับ
รถใหม่สองแสนหกครับ
ไปรับบทเป็นหม่อมหลวง
ฮะ บางทั้งคันนี่ บางทั้งคันครับผม นี่รอยเขาแบบว่าสีเสือนะฮะ นะฮะแม็กไลเนอร์ยังแท้ครับ นี่ มาสด้า เพชรบุรีครับผมยังอยู่หมดครับ ยางเต็ม รถไม่มีโดนทั้งคันนะครับ ไม่มีโดนหนักครับ
เป็นชื่อกลางเนี่ยราชวังนี่คือนามสกุลของ
นะฮะ ชุดแม่แรงแบบไม่เคยใช้อ่ะ
นะก็ต้องบอกว่าตัวของคุณเก้าเองนะก็เล่นเป็นบุตรของ
นี่ครับ หุ้ม
ราชวงศ์ภวรุตนะ
อย่างดีนะฮะ
หญิงวัน
นะชุดแม่แรงชุดเครื่องมืออยู่ครบนะครับคันนี้ กุญแจสองดอกอยู่ครบหมดนะครับ
ไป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  search เก้า
นะฮะ เรามารีวิวเครื่องนะครับ นี่ตัวนี้เป็นเผาหัวนะครับ นะฮะนี่ขนาดเปิดแอร์ไว้นะ เปิดแอร์จะติดยากนิดนึง แต่อันนี้ก็ยังติดง่ายนะฮะเครื่องฟิลเตอร์ติดง่ายเลยเนี่ยวิทยุ
ทวิตเตอร์ ผมไม่เห็นเมื่อวานผมไม่ search ผมเห็นแต่กราฟอย่างเดียว
ยังใช้ได้หมดนะครับ
เมื่อกี้คือไม่ได้ทำงานเลยนะ
แอร์เย็นเจี๊ยบครับคันนี้
ดูทวิตเตอร์อย่างเดียวเลยอะ หล่อไหมหล่อไหมห้าคน
ฟิล์มเต็มร้อยครับ
โอ้โหไม่อยากจะพูดอ่ะ นี่ยังติดเทรนด์อยู่เลยป่ะ เนี่ยดูอยู่หัวแล้วนะ
นะฮะ
แล้วความสูงที่น้องเราก็
เครื่องนิ่งมากครับ เป็นเครื่องปั๊มสายแท้ๆแต่ขี่หลังถนนแทบไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับ นิ่งมาก เป็นไงฮะเครื่อง แต่ดูจากสภาพนี่ไม่ต้องดูเครื่องแล้วครับ ดูจากสภาพเครื่องแบบนี้ไม่ต้องดูเครื่องแล้ว เครื่องดีแน่นอน ฮะ โอเคครับ จบการรีวิวนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ